สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคำทำนายสำหรับชาวราศีกรกฎประจำช่วงครึ่งหลังของเดือน กันยายน 2564 การอ่านจะเป็นการอ่านโดยรวมนะครับ จะพูดถึงอดีตที่เพิ่งผ่านมาปัจจุบันและอนาคตอันใกล้นะครับ มีคอมเมนต์ก็เชิญใต้วิดีโอคลิปนี้ได้เลยนะครับ เริ่มต้นที่ไพ่ แทนตัวตนของคุณนะครับ Five of Pentacles หรือ 5 เหรียญนะครับ พูดถึงการขาดแคลน ความยากไร้ ความจน ความไม่ปลอดภัย ความไม่มั่นคงนะครับ ข้อดีก็คือแม้จะขัดสนแต่คุณก็ยังมีคน คอยช่วยเหลือคุณ แม้คนคนนั้น สถานการณ์อาจจะแย่กว่าคุณ แต่เขาก็ไม่จากคุณไปไหน อาจจะหมายถึงมีปัญหาทางการเงิน การแยกจากกัน ความลำบาก ช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้ และคนอื่นก็ช่วยเหลือเราไม่ได้เช่นกันนะครับ การงานควรระวังงานที่ทำช่วงนี้ให้ดีอาจมีสิทธิ์ตกงาน การเงินค่อนข้างกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สิน เงินทอง ความรักหมายถึงการคิดถึงคนรักอย่างมากนะครับ ถ้าทายตรงๆก็คือเจ๊งขาดทุน เสียเงินเสียทอง ทำกำไรอะไรไม่ได้นะครับ ถ้าทำ หรือว่าลงทุนในช่วงนี้ก็อาจจะไปไม่รอดนะครับ อดีตที่เพิ่งผ่านมานะครับ Wheel of Fortune นะครับ หมายถึงมีการเปลี่ยนแปลงของโชคชะตาที่เหนือการควบคุม มีการเปลี่ยนแปลง มี เรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับ แล้วเราก็ขัดขวางไม่ได้ด้วย อาจเป็นได้ทั้งเรื่องดีและไม่ดีนะครับ ชีวิตก็ตกอยู่ในจุดที่มีการเปลี่ยนแปลง ถ้าเป็นในด้านดีก็คือมีโชคมีลาภ แต่ถ้าเป็นเรื่องร้ายก็ในทางตรงกันข้ามนะครับ ตามมาด้วย The High Priestess นะครับ พูดถึงความไม่ชัดเจน ความซับซ้อนในความสัมพันธ์ มีบางสิ่งบางอย่างอยู่ลึกๆ แต่ก็เป็นคนมีเซนส์ แล้วก็ หาความสงบ มองภายในตัวเอง ปฏิบัติธรรม นั่งสมาธินะครับ เป็นช่วงที่อึดอัดใจ อยากรู้คำตอบที่แท้จริง แต่ก็ต้องอดทนเปิดใจให้กว้างนะครับ ปิดท้ายอดีตที่เพิ่งผ่านมาด้วย The Moon นะครับ บ่งบอกถึงมีความกังวล ความรู้สึกอ่อนไหว ความรู้สึกไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์ ความกลัวภาพลวงตานะครับ ระวังเรื่องการหลอกลวงหักหลัง มักจะตกอยู่ในความเครียดนะครับ การงานก็ ต้องควบคุมอารมณ์อย่างมาก อาจจะมีคนกลั่นแกล้งในงานนะครับ เรื่องเอกสารต่างๆก็เช่นเดียวกันนะครับ ปัจจุบันก็ มีการถกเถียงนะครับ Five of Wands มีการถกเถียงประชุมวางแผนขัดแย้งแข่งขัน เป็นเรื่องของการงานก็เกิดความขัดแย้งในที่ทำงานนะครับ มีการแข่งขันกับคนหมู่มาก อุปสรรคเยอะทะเลาะเบาะแว้งไม่ลงรอย งานก็เหนื่อยหนักนะครับ การเงินไม่ค่อยคล่องตัวต้องระมัดระวัง ความรักก็มีการทะเลาะเบาะแว้งเถียงกันจนชินนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปซะแล้ว ตามมาด้วย Five of Swords นะครับ 5 ดาบ บ่งบอกถึงความขัดแย้ง การต่อสู้ มีผู้ชนะผู้แพ้ ถ้าพ่ายแพ้ถึงชนะก็สูญเสียนะครับ ถ้ามองในมุมผู้ชนะ ก็เหมือนเป็นผู้ชนะการประลอง เป็นเจ้ายุทธจักรที่ชนะก็จริง แต่ก็ไม่ได้อะไรกลับมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อน ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง หรือสิ่งที่ต้องสูญเสียไประหว่างการต่อสู้ ถึงแม้ชนะแต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับ ถ้าเป็นผู้แพ้ ก็สูญเสียความมั่นใจ แล้วก็ต้องเดินจากไปจากสถานการณ์ ทะเลาะสูญเสียมีปัญหาถาโถม อาจจะรวมไปถึงไม่ลงรอยกับคนรอบตัวนะครับ ปิดท้ายภาพปัจจุบันด้วย King of Swords นะครับ ก็มีอยู่บ้างนะครับที่มีเพิ่มขึ้นมาก็คือมีความชัดเจนไม่ขุ่นมัวนะครับ ความจริงเริ่มปรากฏนะครับ มีเหตุผลมีตรรกะใช้เหตุผลในการตัดสินใจไม่ใช้อารมณ์นะครับ มีความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว คิดวิเคราะห์ เจออุปสรรคใดๆก็ท่องไว้3อย่างนะครับ มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวนะครับ วิเคราะห์นะครับ การเงินสภาพก็ยังค่อนข้างตึงแม้จะหามาได้แต่ก็ยังต้องจ่ายออกไปนะครับ อนาคตอันใกล้ Tower พูดถึงการเปลี่ยนแปลงกระทันหันมีการพังทลายของสิ่งที่เราได้สร้างขึ้นมา แต่ก็เป็นการสร้างที่ไม่มั่นคง มีการทะเลาะเบาะแว้งต้องเตรียมใจให้ดีนะครับ เพราะอาจจะเจอเรื่องที่ไม่คาดฝันได้รับข่าวสารที่ไม่ได้ทันเตรียมใจ เกิดเรื่องบาดหมางใหญ่โตกับคนรอบตัวนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงแต่ส่วนใหญ่จะเป็นในทางที่ไม่ค่อยดีนักนะครับ มีการทำให้เสียความรู้สึก สิ้นศรัทธากับใครบางคนนะครับ แต่ข้อดีก็คือว่าเป็นการสิ้นสุดของ สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายและเราจะได้เริ่มต้นในสิ่งใหม่เสียทีนะครับ การงาน สิ่งที่คิดว่ากำลังจะไปได้ด้วยดีก็กลับ พังทลายลงมาอย่างไม่คาดคิด ปัญหาคือ เกิดขึ้นอย่างกระทันหันไม่ทันตั้งตัวแต่เมื่อเรารู้แล้วก็เตรียมอกเตรียมใจนะครับ การเงินอาจจะเกิดการสูญเสียเสียเงินก้อนโตนับตั้งแต่ มากมายตั้งแต่ที่เคยเสียมานะครับ ความรักก็อาจจะอกหักหรือมีการหย่าร้าง นะครับ Queen of Cups นะครับ ในเสียมีดีในดีมีเสียนะครับ อาจจะได้พบรักกับผู้หญิงที่มีลักษณะมุ่งมั่นนะครับ ถ้าเป็นท่านสุภาพบุรุษ หรืออาจจะเป็นบุคลิกของ คู่ครองหรือคนที่จะเข้ามาในชีวิตนะครับ เป็นคนมี passion มีแรงบันดาลใจมีฝัน นะครับ ถ้าหมายถึงสัญชาตญาณของเราเองก็ มีสัญชาตญาณดี มีการพิจารณาหากต้องตัดสินใจอะไรก็ตามก็ ต้องคิดทบทวนอย่างรอบคอบนะครับ การเงินก็จะเริ่มมีพอกินพอใช้ ถ้าพบรักก็จะเจอคนใกล้ที่อยู่ในพื้นที่ไม่ไกลกันนักนะครับ ปิดท้ายด้วย Ace of Wands นะครับ ก็ทั้งหมด สูญสิ้นสูญเสียแล้วก็ต้องมีการได้เริ่มต้นใหม่ เริ่มงานใหม่ มีแรงบันดาลใจใหม่ๆ มีความรู้สึกที่ลุกโชนเหมือนไฟที่จุดติด ก็ยังมีกำลังใจนะครับ การเริ่มต้นใหม่ได้รับโอกาสใหม่มีสิ่งใหม่ๆเข้ามา แล้วยังหมายถึงความปรารถนาแรงบันดาลใจ เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ร้อนแรงการงานความต้องการใหม่ๆ แปลตรงๆก็คือจะได้รับโอกาสด้านการงานใหม่ๆ ได้งานใหม่ได้พบ passion ใหม่ๆ แรงปรารถนาใหม่ๆ ที่เป็นการเริ่มต้นที่ดี หรือหมายถึงได้รับข่าวสารได้รับโอกาสได้เริ่มต้นกิจการบางอย่าง ได้เลื่อนตำแหน่งได้งานใหม่ หรือมีคนชวนไปทำงานโดยไม่ต้องออกไปหานะครับ อยู่ดีๆงานก็เข้ามา การเงินเริ่มพอจะหมุนได้ก็จะลดความเดือดร้อนลง ความรัก หมายถึงรักครั้งใหม่ที่สดชื่น รู้สึกจริงจังอย่างมากนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นคำทำนายของชาวราศีกรกฎนะครับ อ่านตรงๆตามหน้าไพ่นะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดเตือนให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ